ใช่เหรอมึง ใช่เหรอ
วันนี้ไต่บางนามีความสุขครับ ตกหมึกกับสาวๆวันนี้
ไม่รอมาเลยนะ
มาแล้ว
หมึกสดสดหมึกเป็น ถูกล้น
ทำอะไรของเธอจะกระจกขึ้นมาไหมล่ะ ติดไหม
อ๋อ หมึกกระดองหมึกกระดองต้มส้ม สาวมาสาวมาสาวมา หมึกใสใสหมึกใสใส
นั่นนะ
นั่นแหละฮะ
นั่นแหละเขาบอก
ส้มตำเราก็มี หมึกกับหมึกหมึก กรุบกริบครับ ขึ้นมา ยิ้มได้รูปก่อนยิ้มได้รูปก่อน นี่ครับเบื้องหลัง
สาวลงมาเลยสาวลงมาเลย
แกได้ตามมา
ตายแล้วตายแล้วอ้าวแกนี่อ่ะ
ตัง
ไม่กิน
หอมแล้วจ้าหอมแล้วจ้านั่นนัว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 
ไม่เดิน